สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับเนาะแนวทางนะคะ แนวทางนะคะแอดก็เก็บตกโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ไม่หาแนวทางบางบางแนวทางยังไม่เจอเนาะแอดก็เลยลงให้อีกรอบก็ถือโอกาสทวนให้ทุกสูตรนะคะ ที่มีให้ เอฟ ซี อีกรอบนะคะ อันนี้นะคะแอดลองจับอีกสักงวดนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรแอดกับสูตรหลานนะคะ สูตรแอดกับสูตรหลานปะทะกันนะคะ ลงล่างทุกทีเลยนะคะ ไม่รู้ว่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะ จะลงล่างอีกไหมนะคะทำให้ดูเฉยๆนะคะทำให้ดูเป็นแนวทางเผื่อมีตัวที่ชอบตัวที่ตรงใจนะคะห่วยว่าไม่เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นสุกมือบ่ค่ะเขียนผิดค่ะตัวนี้นะคะ ไม่ใช่เขียนผิดหรอกวงกลมผิดนะคะแอดก็โอ้ปวดหัวหัวก็ดีขึ้นค่ะ ก็เลยโอ้เห็น เอฟ ซี ถามหาคลิปหลายๆคลิปนะคะ ไม่เจอของอาจารย์ปัญญาก็ดีของหลานก็ดีอ่าหลักลงหลักร้อยอะไรก็ดีนะคะแอดก็เลยทวนให้อีกรอบนะคะ เก็บตกให้นะคะอ่าลองดูเด้อค่ะตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอ่อเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะ เด่นบนล้านหนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ตัวลงตัวเน้นนะคะ เอาแคปเอาไว้เบิ้งค่ะ แคปเอาไว้เบิ้งเด้อจะไปกันต่อเลยนะคะ เก็บตกนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไลฟ์สดไหมนะคะห่วยแอดว่าแอดสิไลฟ์สดอยู่ด้วยค่ะ จะคุยกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าปวดหัวหลายๆก็ อ๋อดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ก็ก็ดีขึ้นหน่อยนะคะ ก็คุยกับ เอฟ ซี สักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ ไม่รู้ว่าเน็ตจะชัดไหมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเช็ดกงเช็ดกล้องอะไรอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันในไลฟ์สดก็ได้เนาะอีกรอบนะคะ ทุกคนอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาสี่ห้านะคะงวดนี้อาจารย์ฟันสี่นะคะ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เน้นนะคะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ ชุดสามตัวบนนะคะ สามสี่ศูนย์ แปดสี่ศูนย์นะคะห้าเอ้ยเจ็ดห้าศูนย์แล้วก็แปดห้าศูนย์นะคะ ของอาจารย์นะคะทุกคน ของอาจารย์นี่ชนเลขทูบเลยนะคะ โอเลขทูบชนอาจารย์เนาะพอเลขทูบมาทีหลังเนาะ <laughs> เลขทูบชนอาจารย์เลยนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ นี่นะของอาจารย์ปัญญาเอาเอาว่าจัวไว้ดนๆเนี่ยเอาเพิ่นสิขึ้นแท่นเป็นพระเอกละเด้ค่ะเพิ่นสิเป็นพระเอกของซ่องละเด้อ่าเริ่มเป็นเริ่มเก่งละเด้เพิ่นเดียวนี่เพิ่นมาแรงค่ะ เดี๋ยวนี้อาจารย์ก็มาแรงนะคะ ทุกคนฟันตัวไหนมาตัวนั้นเลยนะคะ โอ้ยแอดก็ขอให้สี่มานะคะ ชนกับเลขทูบเราพอดีนะคะสี่มานะคะอ่าสี่ลงล่างนะคะสี่ลงล่างไปหลักสิบนู่นค่ะสี่นะคะ ทุกคนแล้วก็ แปดขึ้นบนนะคะ หรือว่าห้าขึ้นบนก็ได้นะคะ จะได้แบ่งกันด้วยหลานด้วยนะคะ โอ้แอดมีทุกสูตรค่ะ แอดมีทุกสูตรนะคะ ทุกคนแอดมาสูตรได้ก็ถือเมิดค่ะมีคู่ตัว อ่ะลองดูนะคะ ทุกคนนี่ของอาจารย์ปัญญานะคะแอดก็อ่ะเก็บตกเขาเรียกเก็บตกโค้งสุดท้ายเนาะให้ เอฟ ซี นะคะอ่ะแคประบบของอาจารย์ปัญญาจอไว้ดนๆแน่นะคะยาน เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็น เอานี่เด้อแม่ๆนะคะแอดก็เก็บตกให้นะคะ เห็น เอฟ ซี ถามหาเยอะนะคะ บางท่านเนาะหาบ่เจอโอ้ยหลายคลิปอะหลายคลิปจริงๆนะคะ ว่าจะแทรกรัฐบาลไทยลงไปให้หน่อยหาจังหวะยังไม่ได้เลยนะคะ หาจังหวะไม่ได้เดี๋ยวหาจังหวะแทรกลงให้นะคะ ว่าจะแทรกหลักร้อยลงไปหรือว่าอะไรก็เนี่ยแหละค่ะ เลขดงเลขดับอีหยังก็ กว่าจะถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็สรุปเออสรุปบนพอดี <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยทยอยทำนะคะแอดปวดหัวค่ะค่ะจึงมือนี่ เอาไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะอ่ะ อันนี้ก็เป็นชุดล่างนะคะ ชุดล่างแอดก็ตีกรอบไว้ให้นะคะ ตีกรอบไว้ให้มาดูกันนะคะ ว่ามันจะมาในกรอบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้ามันมาในกรอบนี้จะเป็นตัวไหนมานะคะ แต่แอดก็มั่นใจนะคะ ว่าดับสิบล่างแอดน่าจะเอาอยู่นะคะสี่แมนบอเอามันคือเป็นแนวนี้เนาะบาทนี่ค่ะ ถ้าดับสิบล่างเอาอยู่มันสิเป็นแนวไหนล่ะคะอ่าลองดูนะคะ งวดนี้มันตีกรอบให้ทางฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ไม่รู้จะเป็นตัวไหนมานะคะ ถ้าถ้าสมมุตินะคะ ดูไปด้วยกันเด้อถ้าสมมุติงวดนี้นะคะ มันมันเข้าในกรอบชุดเล็กเนี่ยค่ะ มันเข้าในกรอบชุดที่แอดตีให้เนี่ยค่ะ กรอบกรอบเล็กเนี่ยนะคะอ่างวดหน้าแอดก็จะตีให้เลยนะคะ ตอนชุดสรุปนะคะ ทุกคนจะได้เอาไปเก็งกันเนาะเอออันนี้แอดก็เอ๊ะลองทำอีกสักงวดดูก่อนนะนะคะ ว่ามันจะเข้าไหมนะคะแอดก็เลยตีกรอบไว้นะคะ แล้วเราค่อยมาหาตัวตัดตัวลงตัวดับตัดออกนะคะ ถ้าถ้าถ้าสมมุตินะคะ ถ้าสมมุติไอ้พวกนี้มันติดดับจริงๆนะคะ ดับไม่อยู่จริงๆ มันจะเหลือแค่นี้นะคะ ที่มันเข้าแต้มสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งจะเหลือแค่นี้เองค่ะ พวกนี้ถ้าสงถ้าถ้าถ้าดับมันเอาอยู่นะคะ ถ้าดับเอาอยู่นะคะ ถ้าดับเอาอยู่นะคะ อันนี้ก็ไม่เข้าแต้ม ถ้าดับแล้วก็แต้มเอาอยู่นะคะ มันมันจะมาได้แค่นี้เองค่ะ มาได้แค่สามคู่นี้นะคะ อ่าถ้าดับของเราเอาอยู่นะ ถ้าดับของเราเอาอยู่นะคะ หรือว่ามันจะมาตัวกลับพวกนี้บ่ค่ะ มันจะเหลือสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งใช่ไหมคะทุกคนเอาสามขึ้นสีมางวดนี้ อันนี้ก็คือถ้าถ้าแต้มหลุดมันก็จะเป็นพวกนี้หรือเปล่านะคะ ทุกคนก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นตัวไหนมานะคะ ตัวไหนมาล่างของเรานะคะ มันจะมาในสามคู่นี้ไหมนะคะ หรือมันจะมาในทุกคู่นี้เลยนะคะ หรือดับเราจะหลุดจะมีคู่ดับหลุดนะคะ ก็ต้องรอลุ้นนะคะ งวดนี้มันตีกรอบให้มุมนี้นะคะ งวดนี้ตีกรอบให้มุมมุมนี้ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่อยๆให้ดูแนวทางไปนะคะ ทุกคน อันนี้สูตรหลานนะคะ ให้ไปที่ห้าแปดนะคะห้าศูนย์นี่ชนอาจารย์ปัญญาเนาะห้าชนอาจารย์ปัญญานะคะห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าสาม ห้าแปดนะคะแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดสามนะคะห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์ ห้าสองแปด อ่าแปดสี่ห้าแล้วก็แปดสามห้านะคะห้า ห้าแปดศูนย์สาม นะคะ วินนะคะ ห้าแปดสามศูนย์สองสี่ นะคะ เด่นบน หนึ่งหกศูนย์เก้า เด่นล่าง หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะคะ แอดว่าต้องเป็นตัวชนหลานเนี่ยมา แต่ว่ามันจะเป็นตัวไหนคะทุกคนเนี่ย แอดรู้สึกว่านางชนแปลกๆนะคะ ช่วงนี้บนกับล่างนางนะคะ ชนตัวไหนจะชอบมาหรือจะเป็นหกหกบ่หรือหวยจะเป็นเบิ้ลบ่ค่ะ หวยแปลกมากเลยนะคะ ตัวเด่นตัวเด่นเอ่อบนล่างนางนะคะ แต่แอดยังจับทิศจับทางไม่ได้ค่ะ แอดยังอึนนั่งมองอยู่นะคะ นั่งมอง โอ้ยว่าเป็นชั่วโมงหนึ่งค่ะ แอดก็ยังแนมองจังได๋ก็มองบ่ออกค่ะ ว่ามันสิเป็นไปแนวใดนะคะ แปลกค่ะ แต่ว่าหวยออกแล้วนี่รู้เลยค่ะ โอ้หูโลดค่ะ หวยออกแล้วนะคะ เก่งขนาด อ้าพูดแล้วก็ยังไม่ได้ไปลากล้วยเลยนะคะอ่าเราก็มาเริ่มต้นสูตรนี้นะคะ เราจะไม่มีสถิติอะไรให้ดูแล้วนะคะ เรามีแค่สูตรพวกนี้ให้ดูเลยนะคะ พอเป็นตัวเก็บตกโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่มีสถิตรงสถิติอะไรให้ดูแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่นะคะ สูตรตารางของแอดนะคะ สูตรตารางมือเรียกทรัพย์แอดนี่ นี่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยกำลังวันแอดสี่ห้าหกเจ็ดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดนี่แอดย่านหกนี่ค่ะ เพราะว่าสูตรล้านหกเต็มอันเนี้ยอยู่เนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะอาจับตารางสิบสองคู่ก็ได้สี่ศูนย์สี่แปดนะคะเก้าสี่นะคะเจ็ดแปดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเก้าศูนย์ห้าแปดห้านะคะศูนย์หกเก้าหกหกแปดนะคะแอดก็เน้นให้สี่คู่ ที่แรกก็เน้นไปหกคู่นะคะ เน้นไปเน้นมานะคะอ้าวเน้นลงอีกนะคะ เหลือสี่คู่ห้าเก้าศูนย์หกนะคะเก้าหกแล้วก็เก้าสี่นะคะ เออเน้นไปเน้นมาค่ะเน้นโอ้ได้เลขธูปพอดีนี่เลขธูปเลยได้สี่แปดสี่เก้าเนี่ยสี่หกหกแปดนี่เห็นบ่ห่วยบ่แม่นเลขธูปเฮาสิเข้าแล้วบ่คะมีในตารางหมดเลยได้เลขธูปเรานะคะหมายเลขเฮาคือบ่มีสามเนาะอ่ะทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะชุดเอ่อพวกนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะอ่าเม็ดเดียวของเรานะคะ เห็นแล้วเนาะเม็ดเดียวให้ไปที่ศูนย์นะคะทำเวลานะคะ ทุกคนนะคะ เพื่อที่ให้ เอฟ ซี จะได้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวแอดแจ้งเวลาในชุมชนเด้อเอานี่นะคะศูนย์นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ เก็บตกนะคะ เก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะคะ งบน้อย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า สาม นะคะ วันนี้ก็ขอให้มาแบบเต็มๆนะคะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่ล่างนะคะ ล่างทุกคนเด้อไม่รู้นะคะ มันจะมาในกรอบเล็กนี้ไหมนะคะ ถ้ามันมาในกรอบเล็กนี่งวดหน้าแอดจะตีกรอบให้ตอนชุดสรุปเลยนะคะ ทุกคนอ่ะก็ดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไง มันอาจจะเข้าค่ะทุกคนแต่ถ้ามันมาเบิ้ลนี่หลุดทันทีนะคะ เข้าแต่เราไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะคะ ใครจะไปชุดเต็มหรือชุดตัด เอฟ ซี ตัดเก่งก็ตัดเอาค่ะแอดตัดไม่เก่งนะคะ พวกชุดใหญ่นะคะ ตัดแล้วออกค่ะ ตัดเหม็นขนาดเลยค่ะ เอานี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหลักร้อยนะคะ ปกติจะเขียนหลักร้อยก่อนนะคะมือนี้คือเขียนหลักคิวเนาะโอ้วันนี้เราไม่สนดงสงดับใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้จะเอาทุนคืนนะคะ ทุกคน แอดก็ตายแต่ย้อนดับเจ้าของค่ะ เอาเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เน้นแปดเก้าศูนย์เนาะทุกคนนะคะ เน้นแปดเก้าศูนย์นะคะ ชุดเต็มของเราจะกอดคอกันมาเองไหมนะคะ ถ้ากอดคอกันมาเองจะเป็นตัวไหนคะ จะเป็นแปดเก้าหรือเปล่านะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ ซึ่งแปดเก้าศูนย์นะคะแปดเก้าศูนย์วันนี้ชนกันเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะแปดเก้านะคะ ชนกันหลายเด้ชนกันหลายเอ่อสำนักเลยด้วยค่ะเอ่อแค่ เอฟ ซี ที่มาวางช่องเรานี่ก็โอ้ชนกันหลายท่าน มีแต่คนบอกชนชนชนนะคะอุ้ยรวยอีกนะคะ รวยอีกสายหลักร้อยนะคะ ขอให้มาอีกนะคะ หลักร้อยนี่เดินดีนะคะ ชุดเต็มนะคะ เข้ามา เจ็ดแปด งวดแล้วนะคะ อ่าบ่มีสติให้เบิ่งเด้อ เอานี่นะคะ เพราะว่าเราก็ลงไปให้ในชุดสรุปแล้วนะคะ ทุกคน เอาให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยสติหลักร้อย เอฟ ซี ก็มากมากค่ะหลักร้อยเนาะ เอานี่นะคะ บนนะคะ บนนะคะ แอดก็เน้นไปตามนี้เลยนะคะ ไม่รู้จะเน้นถูกไหมนะคะ ตัวเด่นตัวเน้นนะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ มันชอบตามสูตรดีดีๆนะคะ แต้มก็ตามนี้เลยนะคะ นี่แต้มตรงนี้เนี่ยเห็นอยู่บ่แต้มนี่ค่ะ แต้ม นี่นะคะ แต้มอ่าอันนี้สถิตินะคะ สถิติเข้ามาแล้วแปดงวดติดนะคะแปดงวดติดเนาะเราเอาหน้าใหม่โอ้สวยสวยหนาใหม่เดินดีดีค่ะ กากบาทถูกหมดเลยนะคะอ่างวดนี้ขอให้เข้าอีกถ้าเข้าอีกจะเป็นตัวไหนนะคะ เข้าอีกจะเป็นตัวไหนมาก็รอลุ้นนะคะ รอลุ้น ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนมานะคะ ถ้ามันเข้าอีกเนาะนี่หลักลงหลักร้อยอะไรก็ว่าไปสตินะคะ สติหลักร้อยนะคะ อันนี้บนนะคะ เรามีบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ ชอบบนเนาะชุดแบบนี้เด้อค่ะ แต่ว่ายังยังตัดไม่เก่งนะคะ แอดยังตัดไม่เก่งก็ลองไปตัดดูเอานะคะ ยังหาตัวแบบว่าไอ้นี่ไม่ได้นะคะอ่าทำไมรัฐบาลไทยถึงทำได้แอดเอแอดก็จักคือกันค่ะแล้วแต่ลำดับเหตุการณ์ค่ะทุกคนเอาบางครั้งมันก็ฟึบขึ้นมาในสมองนะคะ บางครั้งก็ลืมนะคะ ลืมสูตรค่ะ ทุกคนเขียนไว้อยู่นะคะ แต่หาไม่เจอนะคะ หาไม่เจอบางครั้งนะคะ บางครั้งสูตรมันฟึบขึ้นมานะคะ ทุกคนมันก็เห็นแล้วมันก็เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ๊ะตอนทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จดสูตรไว้นะคะ จดไว้นะคะ แต่ว่าพอพอถึงงวดต่อไปจะไปทำแล้วหาไม่เจอค่ะ ลืมสูตร บางทีมันก็อึนมึนงงอยู่นะคะ อึนมึนงงเนาะว่าเราเอามาจากตรงไหนตัวนี้นะคะ บางทีแอดก็เป็นนะคะ ทุกคนแอดเออค่ะ งงค่ะ ทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองเอามาจากไหนนะคะ บางทีก็เป็นนะคะอ่ะสูตรนี้เอามาจากไหน สูตรนี้เอามาจากไหนนะคะ บางทีสมุดทดมันก็เละนะคะ เละตุ่มเปะอีหลี เอานี่นะคะ เอ่อ ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ ชุดนี้ โอ้ จับไม่ค่อยได้เลยนะคะ ชุดเน้นนะคะ ทุกคน โอ้ย ขนาดสองตัวยังเน้นยากอยู่เนาะ นับภาษาอย่างอันสามตัวได้เพิ่น เพิ่นคิดว่าเพิ่นเก่งขนาดได้แอดมินพวกเจ้านะคะ แต่แปลกนะคะ งวดนี้เลขแปลกนะคะ เข้าแต้มเกือบทุกคู่เลยนะคะ ดูดิเข้าแต้มหมดเลยนะคะ เข้าแต้มโอ้มีแค่ตัวนี้นะคะ ที่ไม่เข้าแต้มนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เนี่ยมีแค่สามคู่นี้นะคะ ตั้งแต่เอามาเนี่ยไม่เข้าแต้มนะคะ ไม่สนดงสนดับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใช้สี่ตัวเลยค่ะ โมโหค่ะ โมโหค่ะ หวยงวดก่อนนี่ถ้าไม่ตัดเจ็ดทิ้งนะคะ ก็ได้เจ็ดเอ่อเจ็ดเอ่อเจ็ดห้าเก้าเนาะจะได้คู่โต๊ดเลยนะคะ ทุกคนนะคะแอดก็สิเดี๋ยวเอามาเฮ็ดเป็นอันหกกับนี่แล้วสุดเน้นเนาะทุกคนเนาะโอ้ยสำหรับแอดมันก็น้อยนะคะ ถือว่าเน้นไม่กี่ตัวนะคะ เพราะว่าถ้าตัดจากสองร้อยเอ่อกว่าหางเนาะทุกคนเนาะ เอาอันนี้ก็ชุดอันนี้นะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ ก็จับกันเอานะคะ หลักพันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ หลักร้อยนะคะหนึ่งสองสองหนึ่งศูนย์นะคะเก้าแปดเจ็ดสิบบนนะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ หน่วยบนนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ก็ตามนี้เลยนะคะนี่ชุดที่แอดจับให้นะคะอ่าเลขวันอันนี้จะมาหรือเปล่านะคะสามหกสามเก้าเลขรัฐบาลไทยหรือว่าจะเป็นเลขเอ่อพระพันปีนะคะลอยมานะคะ ทุกคนนะคะ ไม่รู้ตัวไหนจะลอยมานะคะ ทุกคนอ่ะตามนี้เลยนะคะ นี่เด่นบนแอดกับเด่นบนหลานนะคะ จับตามองนะคะ เด่นเอ่อสิบหน่วยล่างนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะสิบหน่วยบนนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะนี่นะคะ ชนกันนะคะ ชนกันปะชาดากันงวดก่อนนี่เด่นบนแอดกับเด่นบนหลานเอ้ยเด่นล่างแอดกับเด่นล่างหลานนะคะ ชนกันนะคะ ที่เจ็ดเก้าหกมันออกเจ็ดเก้างวดนี้ชนหนึ่งศูนย์นะคะ เลขจะมายังไงก็ไม่รู้นะคะ ถ้าหนึ่งศูนย์นี่มันก็เท่ากับชุดชนที่ แอดนะคะ ชุดแอดกับชุดหลานชนกันแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ที่จับให้ดูนะคะ ตอนแรกอะค่ะ ทุกคนนะคะปะชะดะกันนะคะอาสูตรแอดกับสูตรล้านปะชะดะกันนะคะอาหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะสามสี่ห้าสามสี่สี่สามนะคะสามห้าห้าสามนะคะสี่ห้าห้าสี่นะคะหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะห้าหกเจ็ดห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะอ่าหน่วยบนนะคะ หน่วยบนให้ไปที่เก้าสองนะคะ ดับนะคะสิบบนหกนะคะ ใครจะใช้ดับสี่ด้วยก็แล้วแต่นะคะพินิจพิจารณากันดูดับหลักร้อยนะคะสองแปดนะคะ จะเอาอยู่ไหมนะคะ ดับหลักร้อยช่วงนี้ดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ ทุกคนดับสิบล่างนะคะ สูตร เอฟ ซี นะคะให้ห้าสูตรแอดให้สี่นะคะ ทุกคนนะคะ เรามาดูชุดตรงชุดเต็มกันเลยนะคะ ชุดเต็มของเรานะคะอ่าใช้หกตัวเลยนะคะแปดติดดับนะคะ ดับชนเด่นเลือกเด่นโอ้ยแอดบสนดับใดๆทั้งสิ้นละค่ะมือนี่ไปจัดเต็มเลยค่ะ วันนี้จัดเต็มนะคะ จัดเต็มค่ะข่อยบ่สนดับใดๆเส้นข่อยเต้นแล้วเส้นแอดบอกว่าสิถือสามตัวตรงนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นเลยนะคะ วันนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะคะอ้าวขอให้มานะคะ แต่ว่าไม่รู้ตัวไหนนะคะ อันนี้ล็อกหน้าแรกนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะ หลักร้อยเราเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะแคปไว้ดูนะคะ ทุกคนแคปไว้ดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะเผื่อตอนเย็นนะคะสองทุ่มครึ่งมาจะได้กรีดได้การ์ดด้วยกันนะคะ ด้วยกันทุกคนเอานี่เด้อนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นศูนย์หนึ่งสองนะคะศูนย์หนึ่งสองหวยแอดว่าสิไลสดคือสิได้ไลบ่เนาะคือปวดหัวแท้จ้ะ อัดคลิปไปอัดคลิปมาปวดหัวตึบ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 อีกแล้ว โอ้ขออภัยเด้อค่ะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยของ เอฟ ซี นะคะ ไมเกรนขึ้นค่ะ ไมเกรน ปวดหัวข้างเดียวค่ะทรมานค่ะจ้ะ มันเป็นอยากอ้วกเนาะทุกคนเนาะ เวียนหัวค่ะทุกคน เอานี่นะคะ ขอให้มันมานนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้ออันนี้สูตรล้านนะคะกระปะชะดะกันนะคะบะสูตรล้านเนาะอ่าสูตรปัญญาอาจารย์ปัญญาค้างไว้ให้ เอฟ ซี ดูอีกรอบนะคะเอาเพิ่นขึ้นแท่นเป็นพระเอกแล้วเด้ค่ะเพิ่นแซงเจ้าแม่แล้วเด้เจ้าเจ้าแม่กับอาจารย์ปัญญาอาจารย์ปัญญาแซงเจ้าแม่แล้วนะคะเพราะว่าอาจารย์นี่ฟันโป๊ะปะโป๊ะปะเลยนะคะ อาจารย์แม่นค่ะช่วงนี้อาจารย์ปังนะคะ ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะเอาสูตรแอดกับสูตรหลานนะคะ ปะชาดะกันนะคะ ปะชาดะกันก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ปะชาดะกันตามนี้เลยนะคะมันดูกันนะคะ ว่ามันจะเข้าไหมดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ แปลกเนาะเลขงวดนี้เนาะมีแต่เก้าแต่ศูนย์แต่หนึ่งนะคะ แต่เก้าแต่ศูนย์แต่หนึ่งไม่รู้จะมาตัวไหนนะคะ โอ้ยศูนย์อีสอยมีสิทธิ์บ่เนาะจะเม็ดเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ กับชุดเก็บตกเด้อจ้า